สวัสดีค่ะ เห็นข้าวโพดเยอะๆแบบนี้นะคะ นึกถึงอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากข้าวโพดอบเนยนะคะ ทีนี้ข้าวโพดอบเนยเนี่ยมันจะเอาไปอบทั้งฝักแบบเนี้ยไม่ได้ มันจะต้องแกะออกมาเป็นเม็ดเม็ดสวยๆนะคะ ทีนี้เราก็เลย วันนี้จะมานำเสนอวิธีการแกะเม็ดข้าวโพดนะคะ ทริคง่ายๆนะคะ อุปกรณ์เรามีแค่อย่างเดียวก็คือกรรไกรนะคะ กรรไกรที่หัวเรียวนะคะ แล้วก็ท่อนล่างเนี่ยค่อยๆเป็นใหญ่ลงมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาข้าวโพดเนี่ยมาเลยนะคะ อาจจะตัดก็ได้หรือจะหักก็ได้นะคะ หักง่ายนะคะ นี่หักแล้วแค่นี้หักแล้ว พอเราหักเนี่ย มันก็จะมีอย่างนี้ค่ะ ข้างในมันจะเป็นแกน ข้างในจะนิ่มๆ ส่วนตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยจะแข็งหน่อย เราก็เอากรรไกรนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่อย่างนี้เลย ดันเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปเลย ค่อยๆจิ้มนะคะ แล้วก็จิ้มแล้วก็บิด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  แล้วมันก็จะค่อยๆแตกเนาะ อืม แข็งนิด แข็งนิด อ่ะ ค่อยๆแตกเนาะ อ่ะ นี่แตกแล้ว แตกแล้ว อย่างนี้ แตกแล้ว มีคนตัดไม้อยู่ข้างหลัง พอแตกปุ๊บ โอเค แตกปุ๊บ อ่า เอาออก แตกปุ๊บเราก็เอาออกนะคะ เสร็จแล้วพอเราเอาออกเนี่ย เราก็ แงะออกเลย อันที่แตกแงะออก อย่างนี้ อ๋อ อันนี้แงะออก แงะออกแล้วเราก็ค่อยๆ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นี่เลย เราก็จะได้เม็ดข้าวโพดสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆแกะ แกะไปเรื่อยๆ จนเราได้ครบจำนวนที่เราต้องการเนาะ เราก็ พอเลย นี่ อย่างนี้ แกะง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ จะได้เป็นแถวแล้วก็เรียงเม็ดสวย แล้วก็เม็ดไม่แตกด้วยค่ะ นี่ค่ะ โอเค ยังไงลองทำกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย